ฮัลโหลสวัสดียามเช้าค่ะ โอ้โห วันนี้เราจะมาทำอะไรกันคะคุณกระเตง
เป็น cover เพลงตัวแรกที่สุดปัง นี่ location ของเราวันนี้นะคะ
เชิญค่ะ ใหญ่มาก
เป็นแนวแบบเก้าสิบ เก้าสิบนิดนึง
อ่า homey วันนี้มีความ homey
จริงๆโซนนี้นะครับผมก็ตั้งใจให้มันเป็นโซนที่แบบว่า living room และแค
ไม่ใช่บ้านและสวนน้องอันนี้ไม่ใช่บ้านและสวน
วันนี้นะครับเดี๋ยวไปดูกันว่าเบื้องหลังความสนุกจะเป็นยังไงนะครับผม
พกขาไฟมาเองด้วย
เออโอ้ยขาไฟมาเองโอ้ยขาไฟอันนี้คือแบบว่า
dynamic นะแบบขยับเองได้
เออมันแบบว่าแพงอยู่นะ เออเออเอออัตโนมัติเหรอ
อัตโนมือ
แมนนวลค่ะ
เอาเป็นนวดเพื่องานที่ดีของแฟนๆ Aholic
เออ
ติดตามชมฝากปั่นวิวให้ด้วยนะครับ
อ่าสักท่อนสักท่อน อีกแล้วนะ ถ้าใครไม่เคยเห็นคนหล่อกินข้าวนะคะเรามานั่งดูคนหล่อกินข้าวกันดีกว่าค่ะ
สภาพก็คือ
อืมหล่อจังเลยอุ้ยน่ารัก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 
นี่ละนี่ละนี่ละ
รู้สึกไงบ้างต้นวันนี้ที่ต้องต้องแบบว่ามีการแบบว่า make over
มั่นใจเป็นพิเศษ
อ่าคิดว่าตัวเองจะแบบออกมาเป็นแบบหนุ่มจีนลุคไหนครับ
ลุกลุกนั่ง
ฮะ
ไม่ใช่
<laughs> แต่พี่โฟกล่ะพี่โฟกคิดว่าวันนี้จะเป็นหนุ่มจีนลุคไหนอะไรนะบูสลีบูลี่ทำไมบูลี่ ว้าว เออ อันนี้ เป็นหนุ่มจีนลุคไหนดีเพื่อนเป็นบูสลีแล้วผมยาว
ลุกไล่
หัวไหล่ตูด เราไม่ได้พัดแบบธรรมดานะคะ ตีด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 ีเพราะเราคือคนใต้เราต้องลำตะลีตีปัด <laughs> ดูลำตะลีตีปัด
เราเป็นชาวเลไงบ้านเราอยู่หน้าชายทะเลเราก็จะแบบรับวัฒนธรรมอะไรแบบนี้
อ่า อ่ะแบบว่าแหล่งใต้ได้ไหมอ่ะน้องเบ้า
แรงใต้ไม่ชัด แรงใต้ไม่ชัดพูดกลางก็ไม่ชัด
<laughs> พูดจีนชัดก็ไม่ชัด เลยบอกว่าแรงตาย
ไม่ชับน้องคงต้องหัดให้พี่บ้าง
น้องเลิน
น้องคงต้องสอนพี่กรีดยาง
เอ้ยอันเนี้ยอันเนี้ยคืออันนี้คือไวรัลของคลิปนี้ อันนี้คือไวรัลของคลิปนี้ สุดหล่อ
นะ
คนสุดท้ายคนที่สามวันนี้พร้อมไหมคะ
ได้แล้วพร้อมแล้วครับ
โอ้ย
เริ่มตื่นเต้นแล้ว
หน้าผมพร้อมแล้ว
ตอนนี้ Akin ถ่ายอยู่ข้างบนนะครับไปดูกันเลยยังไงดี
Akin สู้ๆนะ พร้อมไหมพร้อมไหม นี่ บรรยากาศบรรยากาศ เสร็จมาเรียบร้อย ไหนลงลิปซิงซิลงซิสิ ว้าว
ทุกคนครับทุกคนครับมีคนหนึ่งตั้งใจทำงานมากเลยนะครับ
ไปแกล้งน้องแกล้งน้องหน่อย
ตั้งใจทำงานมากครับขนาดท่านอนยังเรียบร้อย
เออ
อันนี้คือผมคายตะขาบมาเลยนะ
อ๋อคือแบบถ้าจะนอนเราห้ามนอนลงไงเนาะเดี๋ยวแบบพี่เขาอุตส่าห์ตั้งใจทำผมให้
ใช่ครับผม
อ่ะสัมภาษณ์หน่อยสัมภาษณ์กันนิดนึงสัมภาษณ์กันนิดนึง
สัมภาษณ์หน่อย สวัสดีครับคุณโมลิโคโคโล อ้าวตื่น
ใช้ใช้ยาสีฟันสูตรอะไรคะ
คูณครับ
เออสูตรคูณนะมันจะตามพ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 าม ต้น ทำอะไรอ่ะ แป๊บนึงนะก็ว่าไปสิ เธอเธอเธอจะเธอจะดูผีเหรอ อ๋อแบบว่า กำลังเวิร์กช็อปร่างกายอยู่ แล้วตกใจมากนะอยู่ดีๆต้นทำอย่างเงี้ยกลางบ้าน อ่ากำลัง relax ร่างกาย ต้นไหนขอหน้าเศร้าสิระดับที่หนึ่ง เศร้าระดับที่สอง เศร้าระดับที่สาม
จริงๆวันนี้ไม่ต้องทำอะไรพี่อยากได้ sync แต่พี่อยากให้ mood มันได้ก่อนหมายถึงว่า feeling อ่ะเออ เพราะว่าจริงๆมันไม่ได้ต้องแบบอยู่เศร้าอะไรขนาดนั้นแต่เราอยากให้อารมณ์เราถึงนิดนึงเราจะได้ไม่ต้องเวลาร้อง
เออไม่ไม่จำเป็นต้องยังตอนนี้ไม่ต้องร้อง
ไม่ต้องฟิตโปรไฟล์เมื่อกี้มันจะเมื่อกี้มันติดโกรธไปนิดนึง
เฮ้ย ตีให้ตายยังไงก็แบบ ก็แบบออกมาสวยอ่ะ ดีอ่ะน่าระหวาดอ่ะ แล้วมาแบบผมยาวอุ๊ยดีดี
ดูดีดูดีดูดี
พี่ไปยังรอด
สวัสดีค่ะอาคินีค่ะ
คิงคอง
โฟโฟกดดันไหมแบบว่าจะเข้าแล้ว
ผมไม่กดดันเลยครับ
ไม่กดดันเนาะ
ตอนนี้ชิลมาก
เฮ้ยเอ้ย เออเออเออเมย์สันเมย์สัน
แอร์มันหนาวใช่ไหม
มาแล้ว
แล้วก็ไปหลอกผู้ชาย
เฮ้ย คิดว่าความโป๊ะเราเป็นเท่าไหร่
ผมไม่ออก
ตรงนี้เรียกว่าความโป๊ะเป็นศูนย์พูดสิความโป๊ะเป็นศูนย์
ความโป๊เป็นสูงแต่ว่าอย่าให้ออกเสียง
ห้ามพูด เดี๋ยวตรงกระเดือกเราจะใส่เป็นเอ่อเป็นสร้อยเอ้ย อุ้ย พี่ หนึ่งสองและสามอุ้ย
ได้แล้ว ตากล้องเบื้องหลังของฉันก็คือตุ๊ก ตอนนี้คือผ่านไปแล้วครึ่งวัน ฉันมีซีนเปิดและซีนจบ โอ้โห เทพสามทาง
ตอนนี้ติดขาไฟต่อไฟต่อยาก
องค์แรกชื่ออะไรคะ องค์ที่สอง
องค์ที่สามองค์ลง จบ
熬了一整夜，想抱着你的脸，你随后说抱歉，把我困在这个圈，手机里的画面，肆意不留，我此刻失眠到明天，只剩下黑眼圈，我爱了一百天。
กดเลิกก่อน
的地点，无声的感觉快要实现这份爱，终于它断了线。